เสือหัวขาดด้วยนะครับ เสือตัวนี้ถ้าจะดื้อนะล่ามโซ่ไว้ด้วย อันนี้เป็นหน้ากากเงินนะครับนี่พื้นเหรียญนี่เสี้ยนคมๆเลยนะครับนี่ เขาว่ารุ่นนี้นะถ้าเน็ตไม่แรงไม่ทันกินเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเหรียญตำนานเสือหัวขาดนะครับ ของหลวงพ่อไฉน ฉันทสาโรนะครับ วัดสังฆปรีดีจังหวัดขอนแก่นนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็น ชื่อรุ่นพยัคฆ์เจ้าสัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับออก ปีพ.ศ. 2563 นะครับ ช่วงเดือนธันวาเนี่ยครับ ช่วงกลางๆเดือนธันวาเนี่ยนะ นี่นะครับตำนานเสือหัวขาดนะครับ เหรียญนี้ สวยงามครับเป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูรายละเอียดในบล็อกในพิมพ์กันนะครับ ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเสือหัวขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูนะครับว่าตำหนิในบล็อกในพิมพ์มีอะไรบ้างนะครับเผื่ออนาคตมีปลอมนะครับ ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีนะครับ แต่อนาคตนี่ไม่แน่นะครับ ถ้ามี ราคามานี่ยังไงก็ปลอมนะครับ พระสมัยนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าตาหลวงพ่ออย่างนี้นะครับ สักครู่นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่นะครับ สมัยนี้สร้างพระได้สวยงามนะครับ ดูช่วงแก้มช่วงหน้าผากของพ่อนี่เป็น ย่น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 เหมือนแบบ เหมือนเหรียญมีชีวิตเลยนะครับ เหมือนเอาหน้าหลวงพ่อองค์จริงมาแปะไว้เลยนะครับนี่ เป็นผิวหนังย่นย่นผิวหนังคนแก่นะโอ้โหทำได้เนียนมากนะครับนี่ ผมก็ขอชมช่างที่แกะนะครับ แต่ผมจะ ซูมให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ นี่นะครับท่านสมาชิกครับนี่นะ พื้นเหรียญด้านหน้าก็เป็นเส้นเส้นเส้นเต็มเลยนะครับนี่ ดูนะครับนี่ ส่องให้ดูตำหนิในบล็อกในพิมพ์ก่อนนะครับ ส่องก่อนได้เปรียบนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่เป็นยันตรงสังคตินะครับ สักครู่นะครับผมจะซูมให้ดูชัดๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญเป็นแบบนี้นะครับ เส้นเส้นอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นหน้ากากเงินนะครับนี่พื้นเหรียญนี่เสี้ยนคมๆเลยนะครับนี่ ของปลอมนี่อาจจะทำได้นะครับแต่ว่า อาจจะเส้นหนากว่านะครับหรือว่าเส้นเบอร์กว่านะครับพวกเส้น แต่บางเส้นอาจจะไม่ติดนะครับที่ผมเคยจากประสบการณ์ของผมนะครับ ทั้งผ้าเก่าและผ้าใหม่นะครับ นี่นะครับ พื้นเหรียญอย่างนี้ครับมีเส้นเล็กๆวิ่งเต็มเลยนะครับ ก็ทำให้ง่ายต่อการพิจารณานะครับไม่ทำให้ค่าความสวยงามลดหย่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับว่าด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ กดซูมเจอนี่ นี่นะครับนี่ ตัวหนังสือนี่คมนะครับยันนี่คมมาด้านหลังนี่ เส้นเป็นเส้นเส้นเต็มเลยนะครับนี่ นี่ครับดูตัวเสือนะครับนี่ สวยงามครับ แกะได้สวยงามนะครับนี่ สักครู่ครับสักครู่ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันโค้ดอยู่ตรงไหนเอ่ยโค้ด ผมพอจะเห็นแล้วครับ นี่เป็นหมายเลขนะครับนี่ ตอกหมายเลข22นะครับตรงนี้นะครับ เสือหัวขาดด้วยนะครับเสือตัวนี้ถ้าจะดื้อนะลามโซ่ไว้ด้วย นี่นะครับ นี่ครับเหรียญตำนานเสือหัวขาดนะครับ เด่นด้านอำนาจ คงกระพันชาตรีนะครับ นี่เป็นเลขยันต์นะครับ เหรียญนี่เป็นเสี้ยนเยอะมากนะครับ มาดูขอบด้านข้างบ้างนะครับ ขอบข้างนะเป็นลักษณะยังไงนะครับ ขอบข้างเดี๋ยวผมจะไปไวเลยนะครับนี่ อย่างนี้นะครับนี่ การตัดนะครับ ตัดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปเลยนะครับนี่ ดูอีกข้างหนึ่งบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นเนื้อนวะนะครับ เหรียญตรงนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะนะครับ สร้างมาเยอะครับหลัก 200-300 เหรียญนะครับ เขาว่ารุ่นนี้นะ ถ้าเน็ตไม่แรง ไม่ทันกินเลยนะครับ ต้องมีดวงด้วยนะครับ เน็ตต้องแรงด้วยนะครับ ออกปุ๊บ หมดปั๊บเขาบอก เห็นเขาบอกงี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ